ทีมช่างหรือว่าทีม
สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ เดี๋ยวต่อกันคลิป 2 ครับ
รู้จัก
ก็เริ่มกับการเริ่มประกอบแล้วครับนี่ หลังจากถอดหัวปั๊มออกแล้วก็ นี่ครับปั๊มที่จะ หัวที่จะใส่แทนนะครับฮะ
โอ้ยแบใจหน่อยนี่ แบใจหน่อยดิ
เต้
โอ้ยมันหันเองใช่ไหม ขนาดพัดลมยังสายหน้านะพี่น้อง
พัดลมยังสายหน้า
ตอนนี้เราก็ ถอดเจ้า ตูดปั๊มไฟฟ้าออก ทำการรื้อก็ประกอบ ตัวนี้ไฟฟ้าเต็มตัวไหมพี่แต่ว่าเป็นกึ่งเฉยๆอ๋อไฟฟ้าเต็มตัวเนาะ
ก็ปั๊มไฟฟ้าอะพี่
พี่ช่างเรากำลัง
ขอลงมาได้ไหมอ่ะพี่จะเปิดของมา
ได้ อย่าลงเยอะนะ
ครับเพื่อนเพื่อนสนใจก็สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามได้นะ รู้เรื่องทุกปัญหา
เข้าไปแล้ว
อ๋อไม่ติดไม่ติดพี่ไม่เป็นไร
ไม่ติดหรอกไม่ติดอันนี้
ต้องยกนิดหนึ่งเหรอ
ยก
ต้อง
โอ้มันหลุดเดี๋ยวงัดทางนี้
ลด
มันเกิน อ่ะเอาออกนะ อ่ะพี่งัดเองเลย
ได้ยัง
แต่มันก็จะวุ่นๆหน่อยเพราะว่าทีมงานมา เป็นวุ่นวายแถวนี้ วุ่นวายสร้างความรำคาญ
ให้กับช่าง
เหมือนว่าเบียดเบียนไงเนาะ มันจะเกะกะลูกตานิดหนึ่งนะครับ
ว่ากล้องเยอะ
นานๆจะมาทีหนึ่งเนาะ ปั๊มแต่ละตัวมันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับอย่างวิ่งทางเรียบกับวิ่งแบบ ขนดินแบบหนักๆเนี่ย มันต้องแยกประเภท อย่างเจ้าหัวปั๊มไฟฟ้าเนี่ยโอ้ถ้าวิ่งทางเรียบเนี่ย จวดเลยฮะ โคตรเลยไม่มีปัญหาอะไร
จดจัดป่ะ
แต่จะขึ้นบ่อชันๆเนี่ยเนินแบบสูงๆหน่อย ระยะออกตัวแบบสั้นๆเนี่ยโอ้พี่น้องเอ้ย เหนื่อยใจ ได้
อยู่กับคนขับไม่แรงเปล่า
ผมไม่รู้ว่าอยู่ที่คนหรืออยู่ที่รถน่าจะอยู่ที่คนนะ ตัวเหมือนปั๊มสายหน่อย ตอนนี้ทีมช่างเรากำลังทำการรื้อแล้วก็ประกอบ น่าจะไม่นาน น่าจะได้ความ
ถ้ามาโซนบ้านกรวดอ่ะจะเกะกะกล้องหน่อยนะครับเพราะว่ายูทูบเบอร์เยอะ
ก็ทำการถอดเจ้าตูดปั๊มนะ ถามพี่ช่างแล้วบอกตูดปั๊มไม่ใช่หัวปั๊ม
อันนี้ตูดปั๊มหรืออะไร
ตูดปั๊มไฟฟ้า
ใช่ไหม
อันนี้ถอดเจ้า J5 ตูดปั๊มไฟฟ้าออกนะฮะก็จะเปลี่ยนเป็น ตูดปั๊มธรรมดานะฮะเป็นปั๊มสาย เดี๋ยวรอพี่ช่างเขาทำงาน ครู่นะฮะแล้วก็วุ่นวุ่นวายวาย สามารถสอบถามปัญหาได้นะฮะเกี่ยวกับเรื่องปั๊มเนี่ย
ช่างโมดวาลซิ่งสปริงโตครับ
เดี๋ยวผมจะฝากเบอร์โทรไว้นะฮะเดี๋ยวจะขอสติ๊กเกอร์พี่กันไม่รู้มีหรือเปล่า
มี
หรือมีหรือไม่ให้ <laughs> ขอไว้สัก10 อันนะพี่
<laughs> เอาไปขายปะ
<laughs> ไปขายต่อ ขอไปขายต่อ มีปัญหาเรื่องปั๊มอยากจะติดโบ
ไม่ใช่ปั๊มนั่นนะปั๊มชักปั๊มอะไรไม่ใช่นะ
ไม่ใช่ปั๊มน้ำไม่ใช่ปั๊มชักไอ้ดูดจากบ่อนะ ปั๊มรถนะครับพี่น้อง ปั๊มรถนะฮะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องปั๊มรถทุกรุ่นทุกยี่ห้อฮะ โทรมาสอบถามปรึกษาได้ ประสบการณ์เยอะแยะมากมายเป็นที่รู้จักทั่วภาคอีสาน ส่วนมากก็จะมาทางภาคอีสานเยอะ เพราะว่าโซนนี้เล่นรถเยอะ แต่ก็จะไปยิ่งใหญ่แถวภาคกลางนะ รถเกี่ยวรถแมคโคร แต่ถ้ามาจากแถวนครปฐมเนี่ยมีแต่ สุดจัดนะพี่น้องนะทั้งอะไห้ล่ทั้งช่าง
โอ ไม่ต้องพูดอะโซนนั้นครับ
ทุกอย่างเลย
จัดเต็มครับโซนนั้น
อะไรจ๊ะ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ สวัสดี
ไปหุงข้าว
ฮะ ชอบกรอบๆเหรอ
สุกแล้ว
เออว่ะทำไมเป็นอย่างนั้น
มันไม่ทำเลย ลืมใส่
โอ้ยลืมไปเอาข้าว
ข้าวที่ไหน
ร้านกรุงเทพเอา
จะต้มไก่เต็มหม้อเลยใช่ไหม
ก็หมดเลย
อ๋อเสร็จจากนี้ไปของทีมงานของเชฟเบิ้มเหรอครับ
ใช่ครับ
เอาข้าว
พี่เบิ้มแกทำมานานแล้วนะพี่เบิ้ม
ร้านกรุงเทพ
2-3 ปีแล้ว
อ๋อไอ้คันสีขาวเขานะ
ไม่ใช่บอกไม่ต้องก้มนะไม่บอกไม่ต้องก้มนะ
เชฟเบิ้ม สองเงินประโคน
เออไม่เป็นไร
ขาโหด
คนเดียว
ข้าวธนาคารกรุงเทพใช่ไหม
เออจะสั่งไว้4 กล่อง เจ็ด
ครับ
ยืมหน่อย
ต่อไปนี่โดนเหมือนกบเลยนะในรถเสียนิดนี่
มันครบไปว่าแล้วแต่จะเป็นเตา
<laughs> ถ้าผ่านมือช่างโมดแล้วโดนเหมือนกบเลยบึบบึบบึบ
ก็ช่างโมดก็จะจัดให้เต็มแม็กเต็ม speed นะครับ มีแรงเท่าไหร่จัดให้เต็มเพดานเลย
เอาเอา
ไม่ต้องกัก นะ
เอาน้ำมันวันละ3 ถังเนาะ
ใช่ 2,500
<laughs>
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการติดตั้งสายคันเร่งนะ ก็ใช้เวลา
โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สักพักหนึ่งครับ